ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่จะมาสอนซื้อ เอ เค up level ได้นะครับน้องลูกซอง up level ได้แล้วก็ เอ็ม แปด up level ได้นะครับวงน้องแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ซุดนะครับเนาะที่แบบว่ามีทุกซุดนะครับวงน้องเรียกได้ว่าเป็นซุดเติมทุกซุดนะครับเนาะขายในราคาหนึ่งเพชรเท่านั้นแล้วก็ skin ปืนทุก skin นะครับขายในราคาหนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะตามหลังพี่มาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่สอนซื้อแล้วกันนะครับว่าจะสามารถซื้อได้ยังไงอะไรประมาณไหนนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าเข้ามานะครับเนาะซื้อได้จริงๆนะครับวงน้องตรงปกจริงๆนะครับเนาะก็หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนนะครับเนาะมาใช้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็แค่หนึ่งเพชรนะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครอยากได้เข้ามาดูคลิปนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วอยากได้เพชรจากคลิปนี้ก็มีแจกเหมือนกันนะครับเนาะก็คือคลิปนี้ก็มีการแจกเพชรเหมือนกันนะครับเนาะเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้นะครับเนาะก็สามารถรับเพชรได้แล้วนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้บัตร Garena นะครับเนาะหนึ่งเลยกดไลค์กดแชร์กลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนก็ดูนะครับเนาะ เก้าพัน คนดูก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่าสามร้อยบาทนะครับเนาะพี่จะแจกแล้วกันนะครับวงน้องก็หนึ่งสัปดาห์แจกหนึ่งครั้งแน่นอนนะครับเนาะแต่ถ้าคลิปไหนถึงก็มาทวงเพชรจากพี่ได้เลยนะครับเนาะก็แจกในคลิปนั้นเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับวงน้องก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่เป็นสายฟรีก็กดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองได้เลยนะครับเนาะหรือว่าแท็กเข้าไปในกลุ่ม Garena Free Fire ได้เลยนะครับวงน้องก็กลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะถ้าทำถูกกติกาแล้วนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าทุกอย่างในร้านนะครับเนาะหนึ่งเพชรนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟ เอส วัน ในเซิร์ฟเวียดนามนะครับวงน้องเออก็สามารถโหลดได้ของเซิร์ฟเวียดนามนะครับเนาะก็เป็นเซิร์ฟ เอส วัน ของเวียดนามนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็อันนี้นะครับเนาะพี่ก็ซื้อมานะครับวงน้องก็เป็นเรือแบบนี้เลยนะครับเนาะในราคานะครับวงน้องก็ย่อมเยามากๆนะครับเนาะแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับวงน้องย้ำนะครับเนาะว่าเป็นเซิร์ฟ เอส วัน นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าอยากเข้าไปเล่นก็คือต้องโหลดเซิร์ฟเวียดนามก่อนนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะสอนโหลดแล้วกันนะครับเนาะถ้าอยากให้มี อี พี ต่อไปนะครับพิมพ์คำว่า อี พี ต่อไปหรือว่าพิมพ์ อี พี สอง ได้เลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าอยากให้มี อี พี ต่อไปให้พิมพ์คำว่า อี พี สอง ได้เลยนะครับเนาะถ้ามีคนโหวตมาเยอะเดี๋ยวพี่ทำการบอกแล้วกันนะครับวิธีสมัครนะครับเนาะในการไปซื้อแบบนี้นะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็ทุกอย่างในร้านนะครับเนาะหนึ่งเพชรไม่ว่าจะเป็นทางด้านของซุดอันนี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของซุดตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็ skin ปืนลูกซองนะครับวงน้องที่แบบว่า ขายในราคาหนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเราก็มีกระเป๋าด้วยนะครับเนาะมีทางด้านของ เอ เอ็น นะครับวงน้องไม่ใช่ เอ เอ็น นะครับเนาะก็คือ เอ็ก เอ็ม แปด นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin ปืน FAMAS ด้วยนะครับเนาะทุกตัวสามารถอัพเลเวลได้นะครับวงน้องเราก็จ่ายแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะซื้อให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าซื้อได้จริงๆนะครับวงน้องเราก็ซุดแต่ละซุดนะครับเนาะก็สามารถซื้อได้นะครับวงน้องไม่ว่าจะเป็นทางด้านของซุดครอบบ้านนะครับเนาะหรือว่าซุดอะไรต่างๆมากมายนะครับเนาะที่มีวางขายนะครับวงน้องก็ขายในราคาหนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าสุดมากๆนะครับเนาะเราก็ดูเพชรพี่ตอนนี้นะครับเนาะว่ามีเท่าไหร่นะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของเพชรของพี่นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเพชรของพี่นะครับเนาะก็มีเป็นหลักแสนเลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็ย้ำนะครับเนาะว่าเป็นเซิร์ฟแอสวานะครับวงน้องเซิร์ฟแอดวานนะครับเนาะแจกเพชรฟรีๆวันละหนึ่งแสนเพชรนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าเซิร์ฟแอสวานะครับวงน้องใครที่แบบว่าอยากเล่นในเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็มีนะครับวงน้องแต่อีกสองเดือนจะสามารถโหลดได้นะครับเนาะแต่เซิร์ฟไทยก็แจกเพชรน้อยมากนะครับวงน้องเซิร์ฟเวียดนามนะครับเนาะแจกเพชรเยอะมากนะครับวงน้องก็คือวันละหนึ่งแสนไปเลยนะครับเนาะถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวพี่สอนโหลดแล้วกันนะครับเนาะวันนี้พี่มารีวิวให้ดูนะครับวงน้องว่าซื้อได้จริงๆนะครับเนาะในราคาหนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่ก็จัดมาแล้วนะครับเนาะในส่วนของลูกซองนะครับวงน้องก็ได้มาเลเวลเจ็ดแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ไม่ต้องเสียเวลาอัพเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะฟาร์มาก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับวงน้องก็ได้ฟาร์มาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็ได้ เอ็ก เอ็ม แปด มาด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ได้ เอ็ม แปด มานี่ด้วยนะครับวงน้องก็ได้ทางด้านของลูกซองนะครับเนาะฟาร์มาแล้วก็ เอ็ก เอ็ม แปด มาเลยนะครับวงน้องก็จับประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ชุดต่างๆมากมายนะครับวงน้องไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชุดขั้นนะครับเนาะหรือว่าชุดอะไรนะครับเนาะเราก็สามารถซื้อได้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะพี่ก็ซื้อไปเลยแล้วกันนะครับเนาะในส่วนของชุดตัวนี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็ซื้อได้ทุกสีซื้อได้ทุกชุดเลยนะครับวงน้องก็ราคาแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับเนาะเพชรเราเหลืออยู่แล้วนะครับวงน้องก็ซื้อได้ทุกอันอยู่แล้วนะครับเนาะแล้วก็เหรียญอัพ skin ปืนนะครับวงน้องก็นี่นะครับเนาะกระเป๋าอะไรเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็ขายในราคาหนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็ เอ เค level เจ็ดนะครับเนาะก็หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จัดการซื้อละกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็ได้เลเวลหนึ่งมานะครับวงน้องแต่ก็ไปอัพเอานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะอันนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับไอวอลก็สามารถซื้อได้นะครับเนาะเราก็มีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะมีทางด้านของชุด Booyah ด้วยนะครับวงน้องก็คือชุด Booyah นะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาสี่ชุดเลยนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถซื้อได้นะครับวงน้องก็หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับเนาะมีสี่เพชรก็สามารถได้สี่ชุดเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะไม่ใช่นะครับวงน้องก็คือชุด Booyah นะครับเนาะขายในราคาสามสิบเพชรนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมีหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับเนาะก็รับไปเลยในส่วนของสี่ชุดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องมีอยู่แล้วนะครับเนาะเพราะว่าหนึ่งวันแจกหนึ่งแสนเพชรเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องย้ำนะครับเนาะว่าเป็นเซิร์ฟแอสวานะครับอย่าเข้าใจผิดแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะทุกอย่างในร้านมีขายแน่นอนนะครับวงน้องก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะขายแบบนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า เหมาทั้งตู้แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ได้มีแค่นี้ด้วยนะครับวงน้องยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาครับวงน้องไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสิ่งของใหม่ๆนะครับเนาะที่แบบว่าได้อัปเดตเข้ามาครับวงน้องแล้วก็มีของอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าได้อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยนะครับเนาะก็มีทั้งชุดนะครับเนาะหนึ่งเพชรแล้วก็สามสิบเพชรแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะแล้วก็สำหรับท่าทางก็มีนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะแต่ละท่าทางนะครับวงน้องก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของท่าทางคอบบ้านะครับเนาะหรือว่าท่าทางปักธงก็มีนะครับเนาะท่าทางเปิดตัวก็มีนะครับวงน้องเราก็เยอะแยะมากมายนะครับเนาะขายในราคาห้าสิบเจ็ดเพชรเท่านั้นนะครับวงน้องก็คือทุกท่าทางนะครับเนาะขายในราคาห้าสิบเจ็ดเพชรเท่านั้นนะครับวงน้องเรียกได้ว่านะครับเนาะท่าทางถูกมากๆนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมีเพชรประมาณ หนึ่งพัน เพชรนะครับเนาะก็สามารถรับได้ทุกท่าทางแล้วนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะทุกท่าทางนะครับวงน้องก็คือมีทางด้านของท่าทางเรียกสกินปืนมาด้วยนะครับเนาะถ้าอยากได้ก็ซื้อเอาเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าสามารถซื้อได้แบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องในส่วนของท่าทางนะครับเนาะก็คือได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็อยู่ในเซิร์ฟ เอส วัน นะครับเนาะในทางด้านของเซิร์ฟเวียดนามนะครับเนาะก็ในประเทศเซิร์ฟเวียดนามนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะในประเทศเวียดนามนะครับวงน้องตอนนี้เปิดให้โหลดเซิร์ฟ beta แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเรียกได้ว่านะครับเนาะก็ตอนนี้นะครับก็สามารถเข้าเล่นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะในส่วนของเซิร์ฟ เอส วัน นะครับหรือว่าเซิร์ฟ beta นะครับเนาะที่หลายๆคนอยากเล่นนะครับเนาะตอนนี้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราก็ยังไม่ได้เปิดนะครับวงน้องก็คือตอนนี้นะครับเนาะเปิดอยู่ในประเทศนอกนะครับเนาะถ้าใครอยากโหลดเดี๋ยวพี่สอนโหลดนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคอมเมนต์มาได้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็มีตามนี้นะครับวงน้องท่าทางนะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเราก็สามารถเลือกแล้วก็ซื้อได้เลยนะครับเนาะถ้าเราอยากซื้อทั้งหมดนะครับวงน้องก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ซื้อได้ตามใจเลยนะครับเนาะเพราะว่ามีเพชรเยอะอยู่แล้วนะครับวงน้องก็ถือว่าอยากซื้ออะไรนะครับน้องก็ซื้อได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องนี่เลยนะครับก็ซื้อได้ทุกท่าทางนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องนี่นะครับก็ได้มาอีกหนึ่งท่าทางแล้วนะครับน้องก็ได้มาแบบนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับน้องว่าสุดมากๆเลยนะครับน้องนี่นะครับเนาะแต่ละอันนะครับวงน้องก็คือมีทุกท่าทางแน่นอนนะครับเนาะท่าทางปักธงก็มีหรือว่าท่าทางไหนก็มีทั้งหมดนะครับเนาะในนี้นะครับแค่ห้าสิบเจ็ดเพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ท่าทางปักธงนะครับเซิร์ฟ เอส วัน หรือว่าเซิร์ฟ beta ก็มีนะครับเนาะแล้วก็ท่าทางเปิดตัวก็มีนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของอันนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็สกินปืนเราก็สามารถซื้อได้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ ยู เอ็ม พี นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็กดซื้อไปแบบนี้เลยนะครับวงน้องเรียกได้ว่านะครับเนาะมีครบทุกอันเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าซื้อสกินปืน up level นะครับเนาะแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็ บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครอยากเล่นตอนนี้ในเซิร์ฟเวียดนามนะครับเนาะก็เปิดให้เล่นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องพี่ก็มารายงานนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมเซิร์ฟเอสวนะครับเนาะที่แบบว่ามีคนขอมาเยอะมากนะครับเนาะว่าอยากเล่นนะครับวันนี้พี่ก็มารีวิวให้ดูนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแต่ก็เป็นยังไงบ้างนะครับเนาะชอบคลิปแบบนี้หรือเปล่านะครับวงน้องถ้าชอบนะครับเนาะก็เข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะก่อนที่แบบว่าจะจากลากันไปนะครับแล้วก็สำหรับ เอฟ ซี คนใหม่นะครับเนาะเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับวงน้องก็คือถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับเนาะถ้าเป็น เอฟ ซี คนใหม่นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอย่าลืมละกันนะครับเนาะเพราะว่าทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์นะครับเนาะก็มีการลุ้นเพชรด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับวงน้องสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะบ๊ายบาย